เอ้า สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้อยู่กับผมอีกแล้ว ผมน้องกิตนะครับผมและวันนี้ผมเพิ่งไปท่องเที่ยวมานะผมด้วยเป้คริสโตเฟอร์นะผมของเรานั่นเองนะครับผมบอกเลยนะครับว่าเป้ตัวนี้เนี่ยเป็นกระเป๋านะครับผมไซส์เดินทางนะครับผมที่มีความพิเศษมากๆนะครับผมแล้วก็ luxury มากๆผมสำหรับ backpack นะครับผมที่มีไซส์นะครับผมที่สำหรับการ travel นะครับผมหรือว่าท่องเที่ยวนะครับผมในระยะกลางนะครับผมใส่เสื้อผ้าสัมภาระต่างๆนะผมได้แบบจุๆเลยนะครับผมแล้วก็เสื้อผ้าของพี่ๆเนี่ยจะอยู่ในกระเป๋าที่มีความ luxury เนี่ยแบบนี้เนี่ยแล้วเวลาเดินทางนะครับสะพายไปไหนมาไหน ใครก็ต้องมองนะครับผมและก็เป้ตัวนี้นะครับผมมีเพียง 5 ใบสุดท้ายเท่านั้นนะครับผมและตัวนี้เนี่ยเราผลิตมานะครับผมในจำนวนที่จำกัดและไม่ได้ผลิตอีกแล้วนะครับผมด้วยการนะครับผม ลงหนังนะผมหนังจระเข้เนี่ยใช้ถึง 5 ผืนเลยนะครับผมคือใช้หนังจระเข้ตัวใหญ่นะครับผมผสมผสานนะครับกับหนังจระเข้ตัวเล็กนะผมในกระเป๋าใบเดียวนะครับผมและดูนะฮะดูที่สายตรงนี้โอ้โหมีความหรูและความนิ่มมากผมสะพายเนี่ยไม่ต้องกลัวเจ็บไหล่เลยนะครับผม และงานตัวนี้นะผมเราตัดเย็บนะครับโดยช่างฝีมือชำนาญการพิเศษนะครับผมที่เรียกได้ว่าเป็นระดับอาจารย์และตำนานของวงการเครื่องหนังเลยนั่นเองนะครับผมและถ้าท่านใดนะผมที่พลาด Collection นี้ไปนะผมบอกเลยนะครับว่าหาไม่ได้อีกแล้วนะครับท่านจะหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะครับผมและเราไม่มีการผลิตเป้คริสโตเฟอร์รุ่นนี้อีกแล้วนะครับผม forever นะครับตลอดไปเลยนะครับท่านใดนะครับผมที่เป็นแฟนพันธุ์แท้กระเป๋าหนังจระเข้นะครับผมชอบความ luxury และ exotic นะครับผมของหนัง Crocodile ของเรานะครับผมเป้คริสโตเฟอร์ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าควรค่าแก่การครอบครองอย่างมากเลยนะครับผมมีสีอะไรบ้างเนี่ยผมให้พี่ๆดูได้เลยครับว่าเรามี เทาเกล็ดหิมะ nubuck นะครับและก็จะมีตัวสีดำนะผมขัดหนัก nubuck นะฮะและจะมีหนังซาฟารีเขียวหยกเข้มซาฟารีนะครับแล้วก็จะมีสีตัวนี้โอ้โห double two-tone นะครับผมสีดำสลับขาวฮิมาลายันและที่หลังของผมตัวนี้นะครับผม ดำสนิมหยกนะครับผม nubuck นะครับเรียกได้ว่าสีนี้เนี่ยก็ไม่มีหนังนะครับผมสำหรับการผลิตกระเป๋าหนังใหญ่แบบนี้อีกแล้วนะผมแต่ละสีสวยๆงามๆทั้งนั้นนะครับผมท่านใดอยากดูแบบ detail เพิ่มเติมนะครับแต่ละจุดเนี่ยไม่ต้องเกรงใจนะผมทักเข้ามาสอบถามทางกล่องข้อความ inbox เราได้เลยนะครับผมอยากให้ดูตรงนี้นิดนึงนะฮะมาตรงนี้ จระเข้5ตัวเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับมาอยู่ทั้งฝานะครับผมแล้วก็โอ้โหนะครับ scale center นะฮะกลางท้องนะครับนิ่มๆแบบนี้หนังนิ่มนะครับแต่เป็น ทรงนะครับผมที่ต้องการความอยู่ทรงนะครับลักษณะการใช้งานก็จะเป็นหูรูดแบบนี้นะครับผมสามารถปรับหูรูดนะครับอ้าออกนะครับผมเปิดได้เลยนะครับผมช่องเนี่ย หรูสุดๆเลยนะครับผมโอ้โหและมีมือจับด้วยนะครับไม่ว่าท่านจะสะพายหรือจะถือ ทำได้นะผมตามลักษณะการใช้งานที่ท่านต้องการครับเพียง5ใบสุดท้ายนี้เท่านั้นนะครับผมจับโปรโมชั่นนะครับผมราคาพิเศษนะครับผมจากปกติที่เราจำหน่ายนะครับในการเปิดตัวครั้งแรกเนี่ย 39,998 บาทนะครับบอกเลยว่าราคาอาจจะดูสูงนะครับแต่เป็นการใช้หนังจระเข้ถึง 5 ตัวนะครับและเทียบกับการตัดเย็บนะครับผมคุณภาพนะครับผมฝีมือนะผมของช่างนะครับราคาเนี่ยถือว่าไม่แพง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น 5 ใบสุดท้ายนี้ผมนำมาจัดโปรโมชั่นให้นะผมสำหรับช่วงสิ้นปีแบบนี้นะครับผมเหลือเพียง 29,998 บาทเท่านั้นนะครับผมเรียกได้ว่าราคานี้เนี่ยแต่ท่านสามารถใช้งานตัวกระเป๋าตัวนี้เนี่ยไปได้อีกหลายปี 10 ปีเลยนะครับผม คุ้มค่าแก่การครอบครองสุดๆท่านใดสนใจสีไหนไม่ต้องเกรงใจครับทักมาสอบถามผมได้เลยทางกล่องข้อความ inbox นะครับวันนี้ผมขอไปเที่ยวต่อก่อนนะครับผมขอบคุณครับ